เฮ้ย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะกำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก็ งั้นดูนี่เลย Crystal shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม ไม่ได้มีดีแค่เติม Robux แต่ยังมีบริการซื้อผล game pass แล้วก็เพชรในแบบ All Star นอกจากนั้นยังมีระบบการขาย ไอ ดี เกม และเมื่อสะสมยอดซื้อครบ ห้าร้อย บาท สามารถรับตั๋วสุ่มรางวัลฟรีไปเลย ทางร้านครับมีทั้งเพจ Facebook ครับสำหรับใครที่เติมบนเว็บไม่เป็นนะผม แต่ว่าใครที่เติมบนเว็บได้เนี่ย แล้วเติมจนครบ ห้าร้อย นะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีไปเลย สามารถเข้ามาเติมกันได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เติมเยอะมีสิทธิ์เยอะนะจ๊ะ <coughs> เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ครับคุณผู้ชม อาจจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับช่องเราหน่อยเราอยู่กันใน map scp milkwalker Ambassador นะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนนะครับอาจจะรู้จัก scp กันมาแล้วนะฮะ ซึ่งในวันนี้ครับเราอยู่กันใน scp กล่องนมไว้คุณผู้ชม เป็นกล่องนมยักษ์นะฮะ โดยตำนานเนี่ยเขาเล่าว่าไอ้กล่องนมตัวนี้นะครับมันคือกล่องนมกลายพันธุ์ไว้คุณผู้ชมมันคือกล่องนมที่โดนพิธีมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับกลายพันธุ์คือมันมันไม่ใช่ตำนานนะมันคือเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมานะครับ แต่บางคนนะครับเขาก็บอกว่าไอ้กล่องนมตัวนี้จริงๆนะครับมันเป็นเพียงแค่ รูปมาสคอตของกล่องนมแบรนด์หนึ่งนะครับ แล้วไอ้กล่องนมตัวนี้ใช่ปะคือเขาทำรูปมาสคอตเว้ยแล้วมันดันมีแขนมีขา คือเขาวาดให้มันมีแขนมีขานะครับ จริงๆ จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะให้เด็กนะครับ ที่ถือนมนะครับจำที่อยู่บ้านตัวเองเออให้จำให้อยู่บ้านตัวเองนะครับ เวลาหลงทางก็จะได้แบบกลับบ้านถูกนะครับ แต่ว่ามันดันหลอนชิบหายเลยคุณผู้ชม จากนั้นนะครับทางบริษัทผลิตนมวันนี้เนี่ยเขาก็เลยเอาไอ้มาสคอตตัวนี้ออกครับ แล้วหลังวันหนึ่ง ก็มีคนพบเห็นไอ้มาสคอตตัวนี้แหละไปอยู่กลางป่าไปคุณผู้ชม ซึ่งแบบเป็นตัวใหญ่มาก แล้วก็มีน้ำขาวๆออกมานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแบบเมือกหรือว่าเป็นนมอะไรจากปากมันนะครับ นี่ก็มีหลายตำนานครับให้คุณผู้ชมรอไปหาดูนะครับสำหรับ scp milkwalker นะ โอ้ เข้ามาแล้ว นี่ผมเป็นอะไรเนี่ย นักโทษ หรือเป็นตัวทดลองของ scp ผมจะออกไปยังไงคุณผู้ชม เฮ้ย เอาผมออกไปหน่อย เพื่อน เอากูออกไปที อย่ามาขังผมอย่างนี้สิ เอา เดี๋ยวน่าจะขังเราอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้มีเหมือนเรดาร์นะครับ แต่ทำไมผมโดนขังอยู่อย่างนี้วะเนี่ย นี่ไง มีคนโดนขังอยู่กับเราด้วย เฮ้ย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  น่ายิงเรามีทำไมเพื่อน ฮัลโหล ยิงละเซ่ ได้ละ แป๊บแป๊บกูยิงให้ เอ พี เอส กูเก่งอันดับหนึ่งในไทย ตายเพื่อน โอเค มึงยิงกูทำไม ผมจะออกไปยังไงครับ ผมลอง reset character ไหมคุณผู้ชม เผื่อมันจะว้าให้ผมออกไปข้างนอก ไม่ มันมาเข้ามาในห้องนักโทษเหมือนเดิม โอ้ my god แล้วนายยิงเพื่อนทำไมเนี่ยริวโทโด เราน่ะ แม่นสุดๆแล้วใครเกิดมาแม่งตายหมด หรือว่าต้องใช้การ์ดนี้เพื่อออกไปครับคุณผู้ชม นั่นไงจริงด้วย แม่ไม่มีใครบอกกูเลย New scp Room สาม โอ้มันตัวอะไรวะเนี่ยมัน scp มันมีหลายตัวนะครับต้องใช้การ์ดนี้ใช่ปะโอเค เฮ้ยอ๋อนั่นเหรอ มาเดี๋ยวเราจะไปยิงโอ้โหตัวมันใหญ่จริงว่ะคุณผู้ชมแม่งเท่าไททันเลยว่ะ มีคนยิงอยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ยทำไมตรงนี้มีปืน เอ เค โอเคได้ เอ เค สี่เจ็ด มา เลือดมันมีเท่าไหร่เนี่ย ชิต อันนี้ใช่ป่ะน้ำที่เขาบอกเหมือนนมหรือเมือกสักอย่างหนึ่ง โอ้จริงๆถ้าไปเจออย่างนี้จริงมันก็น่ากลัวเอาแม่งตายแล้วคุณผู้ชม อะไรอะโคตรกากเลย เราเก็บอะไรได้บ้างเนี่ยนอนนอนนอนทำไมอะ ไม่ไม่ไม่พวกนี้แม่งยิงกันเองว่ะเก็บไอ้หมอนี่ก่อนยิงกูทำไมผมจะตายนะโอ้ยโอ้ยนั่นไงหน้าตายิงมันก็น่ากลัวนะ <laughs> เฮียมามามา เรามี เอ เค สี่เจ็ด เลยนะเว้ย ทำไมรู้สึกมันโง่ๆไงไม่รู้คุณผู้ชมเรายิงไข่มันได้ไหมยิงเออโอเค แม่งตายโคตรง่ายฮัลโหล ง่ายเกินไปแล้ว เดี๋ยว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 มันมาจากตรงนู้นเลยเหรอ เออแล้วก็บางตำนานครับเขาบอกว่าไอไอ milkwalker เนี่ย เจอครั้งแรกในป่านะครับ ไม่ใช่ตำนานมันคือเรื่องเล่ามันเป็นเรื่องที่คนแต่งขึ้นมาครับ scp สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยมึงเลงกูเหรอ มันจับผมกินได้ไหมวะโอเคกระจอกเพื่อนเราแม่งโหดสัตว์รัสเซีย คือแบบเฮ้ยไอ้นี่ยิงมั่วนี่แน่ ต้องโดนสังหารเฮ้ยผมอยากไปดูต้นกำเนิดว่ามันมาจากตรงไหนวะคุณผู้ชม คือแม่งเดินมาจากฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยเว้ย เอ๊ะลองให้เพื่อนโดนจับกินไหมมันจะจับเพื่อนเรากินไหมวะเราจะปล่อยเพื่อนตายดูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจะเออเออ มันเหยียบทีเดียวตายห่าเลยเว้ยไอ้เหี้ยนี่เราก็ได้กลับมาในฐานทัพนะใช้คีย์การ์ดเพื่อออกไป to unlock อะไรเนี่ย พี ซี กด F อ๋ออ๋อโอเค คือที่แรกนะครับเมาส์ของเราเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางครับให้เรากด X นะครับมันจะขยับเมาส์ได้แล้วเราก็จะเปิด shop อะไรอย่างนี้ได้ Gravity Coin หนึ่งร้อย Tower Face Changer Robux Crunch อะไรอะเราไม่มีเงินเลยเรามีเงินศูนย์คุณผู้ชม อันนี้เป็น donate ไม่มีเติมอะไรเลยเหรอเฮ้ยห้อง วี ไอ พี Smile Doom ไม่ไม่อันนั้นเป็น scp ตัวอื่น โอ้ my god ห้อง วี ไอ พี มันมีอะไรเนี่ย โอ้ my god เราโอ้ shit วี ไอ พี สามร้อย Robux คือถ้าเราซื้อนะครับเราก็จะได้ ชุดพรมวิเศษของหน่วย scp ซื้อดีไหมโอเคไม่เป็นไรจัดไปครับคุณผู้ชมสามร้อย Robux กูทำอะไรอยู่โอเคเราได้ชุดหน่วยพิเศษของ scp แล้ว กูขอปืนอันนี้ได้ไหม มา oh my god ถ้าซื้อปืนตรงนี้แม่งเป็นพัน Robux เลยว่ะ oh my god no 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 damn damn ไม่เอา อ่า normal speed speed หนึ่งร้อย ใช้ยังไงเนี่ยฮัลโหลอ้าวย่าปืน grenade launcher ปืนยิงระเบิด crossbow หน้าไม้เอามา shotgun ชุดของหน่วย scp oh my god เอาได้ไหมเนี่ย เฮ้อ๋อนี่ไง ได้ชุดแล้ว สวยเยี่ยม อันนี้อะไรครับคุณผู้ชม เอาไว้กระโดดเนี่ยเหรอมาจริงๆกูเอาผมพิเศษไปเลยก็ได้ดีกว่า โอเค เยี่ยม ผมอยากได้ speed อ่ะเนี่ยทำให้วิ่งเร็วอ่ะ อ๋อ นี่หรือเปล่าคุณผู้ชมขึ้นตรงนี้ click here to modify walk speed ว้าว นี่ไง หนึ่งร้อยไปเลย ไม่เห็นได้เลยคุณผู้ชม ช่างมัน ไม่เป็นไร เราออกไปข้างนอกก่อนฮะ ไม่ไม่ไม่ซื้อ game pass พัน Robux แพงจัด มา เราสู้เองเรามีปืน grenade launcher ตุ้ม นี่แน่ว้าว shotgun ก็มี ไม่มีใครยิง กูขอยิงเพื่อนแล้วกัน โอ้โห โอ้โห คุณผู้ชม shotgun มันโคตรแรง ไหนดู crossbow สิ crossbow หน้าไม้ อุ๊ดแรงจริง แรงจริงอะไรจริง ผมวิเศษกูล่ะ ว้าว คุณผู้ชมฮะ เราสามารถใช้พรมวิเศษบินได้ อย่างนี้ก็แจ๋วสิ เอาวางไว้นี่เลย แล้วก็ เราจะบินไปดู อ๋อ มันมาจากตรงนี้เหรอ โว้ว น่ากลัวอยู่เนี่ย ไม่เป็นไร มันมีปืนยิงระเบิด บึ้ม ตายให้กูสักที ไม่ไม่ไม่เข้าใกล้ผมแล้ว นี่ต้องโดน shotgun หน้าไม้ก็ได้อะโดนหน้าไม้ นี่แน่ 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 เช็ดเช็ด ตาย มึงจะตายไหม ตูด บึ้ม บึ้ม เอ้ย มันไล่ผมคุณผู้ชม แม่งไล่กู โอเค ไล่ผิดคนแล้ว milkwalker นายแม่งไม่น่ากลัวเลยว่ะ ตามในเรื่องเล่าเนี่ยเด็กๆนี่กลัวนายมาก เฮ้ยมันพังบ้านว่ะคุณผู้ชม คนไม่ดีนี่ เฮ้ยข้างบ้านเหมือนอ๋อไม่มีคนอยู่ในบ้านด้วย โอ้ my god แล้วมึงไปพังบ้านเขาทำไม ฮะ ไอเวนไปพังบ้านคนอื่น ไอชั่วนี่ ผมไม่เคยลองใช้อันนี้เลย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะช่างมันเถอะ ขอจัดการไอหมอนี้ก่อน มึงไปพังบ้านคนอื่น กูจะ solo queue ด้วย มาสิ เข้ามา ไม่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 ต้นไม้ต้นไม้ เฮ้ยมันเริ่มเข้าใกล้แล้วว่ะ เราต้องหนี <laughs> ว้าวมันคือ step มันคือ step แล้วก็อัดด้วยหน้าไม้ของเรา หน้าไม้ โดนหน้าไม้เข้าไป โดนหน้าไม้ เข้าตรงหัวมันมี headshot เนี่ย แบบยิงหัว damage หนึ่งร้อยอะไรเงี้ย บึ้ม ตายกันสักทีเถอะ บึ้ม บึ้ม ตายกูสักที ฮัลโหล No damn โอเค แล้วมันก็จะเกิดใหม่นะครับ อยู่อย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็แบบนี้ก็มีแค่แค่นี้แหละคุณผู้ชม คือมันก็จะเกิดใหม่อยู่อย่างเงี้ยฮะ พอตายปุ๊บมันก็จะเกิดใหม่นะครับ ก็ถือว่าเอาไว้เออ เล่นเพลินๆก็ได้นะครับ เฮ้ย มีรอรถด้วย โอเคครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ ถ้าใครชอบที่จะฟังเรื่องเล่า scp นะครับ ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าใครอยากดูนะครับผมไปเล่นแมป scp อื่นๆอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากให้ไปเล่น scp ตัวไหนนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปนะครับ See you again later.